คลิปนี้จะมารีวิวคาเฟ่แถวหัวหินค่ะทุกคน ร้านนี้นะคะวิวปังมากเลยค่ะ ชื่อว่า The Moment Cafe and Craft นะคะ วิวภูเขาแล้วก็ติดสระว่ายน้ำค่ะ ที่นี่มีที่พักสุดปังเลยนะคะ วิวได้ธรรมชาติสุดๆเลยค่ะ ร้านนี้ที่เรามาเป็นทางผ่านระหว่างกลับบ้านพอดีนะคะ ก็เลยแวะมาลองสักหน่อยค่ะ ที่นี่มีทั้งเมนูอาหารและเครื่องดื่มนะคะ วันที่เรามาก็สั่งเครื่องดื่มกันชิลๆเบาๆค่ะ บรรยากาศดีมาก ลมพัดผ่านตลอดเลยนะคะ ภายในร้านก็คือมีต้นมะขามยักษ์เลยค่ะ ต้นใหญ่มากๆเลย ทำให้ภายในร้านเนี่ยร่มรื่นนะคะ แล้วก็แบบสดชื่นมากๆเลย ร้านก็ตกแต่งแนววินเทจนะคะ ตรงนี้มุมนี้คือถ่ายรูปจึ้งมากๆเลยค่ะ ถ้าใครผ่านมานะคะ แถวหัวหินนะคะ หาร้านคาเฟ่บรรยากาศดี ติดภูเขาติดสระว่ายน้ำนะคะ นุ่นก็ขอแนะนำที่นี่เป็นตัวเลือกนะคะ เครื่องดื่มอร่อยรสชาติดีมากๆเลยค่ะ ไว้มีโอกาสก็จะกลับมาที่นี่อีกครั้งหนึ่งนะคะ ชอบมากๆเลย ก็เก็บภาพวิดีโอมาฝากเพื่อนๆทุกคนนะคะ หากใครชอบคลิปนี้นุ่นฝากกดไลค์กดแชร์ เป็นกำลังใจให้นุ่นด้วยนะคะ เจอกันใหม่คลิปหน้าค่ะทุกคน บ๊ายบาย